จับฉลาก
อะไร
จับฉลาก
ให้จับฉลากเหรอ
ใช่ให้จับฉลาก
ของขวัญเหรอ
ใช่
มีกี่ชิ้นเนี่ย
สามชิ้นแต่ให้
ให้ให้จับกี่ชิ้น
ชิ้นเดียว
น้ำเปล่า
แม่
อ้า
ขอให้
น้ำเปล่าชิ้นไหนดี
แม่หนู เดี๋ยวหนู
ไม่ไม่ให้ให้ให้แม่จับเองให้แม่จับเอง
มานั่งตรงนี้มานั่งใกล้ๆดิ
ไปนั่งใกล้ๆแม่
นั่งลุ้นใกล้ๆดิ
โอ้ยถุงน้ำเปล่าแบบ
อืมตรงของขวัญมาเอาชิ้นนี้แล้วกันนะ
โอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอ้ยเอาแกะเลย
เปลี่ยนได้ไหมล่ะ
ได้เปลี่ยนได้
ไม่ไม่เอานี้แหละ
นี่ถ้าแม่ดูไม่ดีอะ
หลับตา โอ้ยอะไรเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ไหม
เปลี่ยนได้บอกว่าเปลี่ยนได้
เลขศูนย์มันน้อยเกิ
เปลี่ยนได้
นเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้
อ่ะไม่เปลี่ยนแล้วนะ อันสุดท้าย
แม่เอ้ย ไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันได้น้อยจังวะเนี่ย
ทางยี่สิบบาท
ได้เท่าไหร่นับสิ มีศูนย์กี่ตัว
เอิ่มศูนย์ศูนย์
แล้วก็เลขอะไร
เลขหนึ่ง
เป็นเท่าไหร่
เป็น
หนึ่งอะไร
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท <laughs> หนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้จะจะจ่ายสดเลยเหรอ
เอา
เอามาจากไหนเงินร้อยหนึ่งอะ
ไม่บอก
ไปเอามาจากกระเป๋าแม่เหรอ
ไม่
เหรอ
แม่หยิบได้เท่าไหร่ หนูไม่ให้แค่นั้นหรอกไม่ให้ทั้งหมดเลย
โอ้ คือมีเงินแค่ว่าได้มาได้ใส่เงินนะ
ตั้งหนู
เหรอหนูเอามาจากไหน
นับซิได้เท่าไหร่
น้ำเปล่าแบงค์อะไร
แบงค์ห้าสิบ
ห้าอะไร
ห้าบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อย
มีเลขอะไรบ้าง
เลขห้าเลขศูนย์เลขศูนย์
อืม เลขอะไร
เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขศูนย์
อันนี้ล่ะ
เอิมเลขสองเลขสอง
เลขสองเลขศูนย์สองใบ เหรียญมีเหรียญละสิบด้วยนะ
ได้เท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบบาท
แม่หนูมีเยอะกว่านี้อีกเดี๋ยวหนูเอาลงมา
เอ
เดี๋ยวหนูเอาขึ้นมาให้
เออ รอ รอนะ
โอเค
โอเค
แบงค์สีเขียวอย่างเดียวนะ ไม่มีแบงค์สีอื่นนะ
อ่าไหนบอกเยอะไง
อะไรแม่งานรับปริญญา
เหรอ เออเออรอรอรอนะ รอตังค์เยอะๆ โอเคนี่มาทับถมกันบอกขอบคุณนะคะ